เฮ้ยนี่นี่ปล่อยนะคะ นี่มันอะไรกันคะลูกค้า งั้นฉันต้องขอปรับเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ
แกก็เป็นแค่พนักงานอะมีสิทธิ์อะไรมาปรับฉัน เอาเห็ดเข็มทองสอง ปลาหมึกอีกห้า อืมเอากุ้งอีกห้า หมูสามชั้นสิบสันคอห้าเนื้อน่องลายอีกห้า แล้วก็เนื้อติดมันอีกห้าค่ะ
เอ่อ คุณลูกค้ามาคนเดียวเหรอคะ
ก็ใช่ไง ถามทำไม
เอ่อ เปล่าค่ะ ฉันกลัวคุณลูกค้าทานไม่หมดนะคะ
นี่เป็นแค่พนักงานมายุ่งอะไรด้วย ฉันจะกินหมดหรือว่าไม่หมดอ่ะมันก็เรื่องของฉัน
ค่ะ
กินดีกว่าหิวมากเลย เอาลงเลย ไหนอีกดี กุ้งดีกว่า อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อืม อืม กินไม่ไหวแล้วอ่ะ โห เหลืออีกเยอะเลยอ่ะ ทำไงดีเนี่ย หุย หลุดมืออ่ะ กินไม่ได้แล้วแน่เลย เหลือแค่นิดเดียวเองคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออพี่คะเก็บเงินหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
นี่มันอะไรอ่ะเอาตาชั่งมาทำไมเนี่ย
ก็เอามาชั่งอาหารที่ลูกค้าทานไม่หมดไงคะ
นี่ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ เออเออ อยากช่างก็ช่างไปดิ จะหมดสักเท่าไหร่กันเชียว
งั้นขออนุญาตนะคะ รวมทั้งหมด แปด ขีดค่ะ เป็นเงิน แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ฮะ จะบ้าเหรอ ทำไมคิดแพงแบบนี้อ่ะ
ก็ค่าบุฟเฟ่ต์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มีค่าปรับอาหารอีก สี่ร้อย บาทค่ะ
คิดค่าปรับแพงขนาดนี้ จะเอาเปรียบลูกค้าเกินไปหรือเปล่า
ทางร้านเราคิดค่าปรับขีดละ ห้าสิบ บาท ตามกฎระเบียบของทางร้านเลยค่ะ นี่ไงคะ
แล้วตอนฉันสั่งอาหารอะทำไมแกไม่ทวนออเดอร์ฉันล่ะ แล้วก็ยังไม่เตือนฉันอีกอะว่ามันเยอะขนาดนี้ อ๋อ หรือว่าที่แกไม่เตือนฉันตั้งแต่แรกอะเพราะแกกะจะให้ฉันกินไม่หมด แล้วสุดท้ายแกก็มาปรับฉันแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะคุณลูกค้า ตอนที่คุณสั่งอ่ะ ฉันก็พยายามเตือนคุณแล้วนะคะ
อะไรเนี่ย มาคนเดียวจะสั่งเต็มโต๊ะ แล้วพอตัวเองกินไม่หมด ก็ไปวีนพนักงานเขาอีก
นั่นดิ ตัวเองสั่งเยอะเองแท้ๆ คนแบบนี้ก็มีด้วย
ไม่รู้แหละ ยังไงฉันก็ไม่จ่าย
แต่นี่มันเป็นกฎของทางร้าน ยังไงก็ต้องจ่ายค่ะ เพราะคุณลูกค้าทานไม่หมด
ได้ ถ้าอยากให้ฉันจ่ายอ่ะงั้นก็เอาของที่เหลือทั้งหมดนี้อ่ะใส่กล่องกลับบ้านให้ฉันสิ
ขอโทษนะคะ อาหารที่เหลือเนี่ยไม่สามารถเอากลับได้ค่ะ
เอ้า ทำไมจะเอากลับไม่ได้อ่ะ ในเมื่อฉันจ่ายเงินซื้อแล้ว ฉันก็ต้องเอากลับได้สิ
นี่มันเป็นการคิดค่าปรับนะคะ ไม่ใช่การซื้อ แล้วนี่ก็เป็นกฎของทางร้านอยู่แล้วค่ะ
เอะอะก็อ้างแต่กฎของทางร้านกฎของทางร้าน ไม่รู้แหละ ถ้าอยากให้ฉันจ่ายอ่ะ ก็ต้องเอาใส่กล่องให้ฉัน ไปสิ
ขอโทษนะคะ ไม่ได้จริงๆค่ะ
ถ้าไม่อยากให้ฉันเอากลับอ่ะ งั้นก็เอาของที่เหลือทั้งหมดนี้ ทิ้งถังขยะให้ฉันดูสิ เอาเทสิ หรือที่ไม่เทเพราะจะเก็บไว้กินเองใช่ไหม
ได้ค่ะ เฮ้ยนี่นี่ปล่อยนะคะ ปล่อยนะคะคุณลูกค้า นี่มันอะไรกันคะ ปล่อยเลยค่ะ นี่มันอะไรกันคะลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าทำแบบนี้งั้นฉันต้องขอปรับเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ ทั้งหมดที่คุณลูกค้าต้องจ่ายเป็น สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
นี่มันมันเหลือแค่นิดๆหน่อยๆเองอะ ปรับแพงเกินไปหรือเปล่าแล้วอีกอย่างนะ แกก็เป็นแค่พนักงานอะมีสิทธิ์อะไรมาปรับฉัน ไม่รู้แหละยังไงฉันก็ไม่จ่าย
ไม่ได้นะคะ ยังไงคุณลูกค้าก็ต้องจ่าย
ไม่ฉันไม่จ่าย
หยุด นี่คุณ คุณจะไม่จ่ายได้ยังไง ค่าปรับมันคือการลงโทษที่คุณสั่งอาหารมาแล้วคุณกินไม่หมด ป้ายเขาก็เขียนบอกว่าชัดเจนน่ะ คุณก็เอาแต่โทษพนักงานว่าไม่บอกคุณ คุณเองหรือเปล่าที่ไม่ดูให้ดีอ่ะ
ใช่ ถ้าคุณอยากจ่ายแล้วเอากลับบ้านได้ คุณก็ไปซื้อแบบเป็นชุดนู่น แต่ละร้านเขาก็มีกฎของเขา คุณทำแบบเนี้ย มันเห็นแก่ตัวไปนะ
แล้ว แล้วพวกแกมายุ่งอะไรด้วย
ฉันก็ไม่อยากยุ่งหรอกนะ แต่คุณ ทำตัวเองให้มีคอนเทนต์เองต่างหาก
ถ้าไม่ให้ฉันเอากลับอ่ะ งั้นแกก็เอาของทั้งหมดเนี่ยทิ้งถังขยะให้ฉันเห็นสิ เทสิ
แล้วฉัน ก็เป็นคนที่ชอบสร้างคอนเทนต์ด้วยสิ คุณอยากดังไหมล่ะ
อย่านะ ฉันจ่ายก็ได้ เงินแค่ไม่กี่บาทเอง เอาไป
โพสต์ดีกว่า คอนเทนต์แบบเนี้ย ปล่อยไปไม่ได้
โพสต์เลยผู้ติดตามจะได้เพิ่ม